สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับเกม Yulgang PC อีกคลิปแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ คือตอนนี้นะฮะผมก็เก็บเลเวลอยู่ที่เมืองวังเย็นข้างๆเมืองนะครับ ก็มีสลับไปสลับมานะครับ คือบางครั้งก็ไปเก็บที่หมู่บ้านสวนพฤกษานะครับ บริเวณนี้นะครับที่มี เอ็น พี ซี ซื้อยานะครับ แต่ถ้าพื้นที่ข้างเมืองว่างนะครับ ที่เป็นพื้นที่ที่มี monster สี่ตัวครับจิ้งจอกเลนนะครับ ผมก็จะมาเก็บเลเวลที่นี่ เพราะว่าเก็บเลเวลที่นี่ได้ของเยอะนะครับ บางครั้งได้เป็นพวก ยัน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้อาวุธไปขายนะครับ แล้วก็ได้พวกหินกันแปด หินค่าชีวิต ห้าสิบ หินเวลสอง และ วี ยี่สิบห้า ค่อนข้าง คือได้ได้ได้หลายหลายเม็ดนะครับ ในการเก็บเลเวลที่นี่นะครับ เอ่อ ตอนนี้นะฮะ ทั้ง แปด ตัวที่ผมเล่นอยู่นะครับ ก็เอาของเอานู่นเอานี่ไปขายนะครับ เงินรวมๆกันก็อยู่ที่ สี่พัน เอ็ม แล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เวลจากเวลหนึ่งจนถึงเลเวลเจ็ดสิบหกนะครับ โดยประมาณ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก นะครับ บางตัว หกสิบเก้า นะครับ เป็นตัวที่ปั้นมาใหม่นะครับ ก็สามารถรวมตังค์ได้ สี่พัน เอ็ม แล้วนะครับ ก็ คือถ้าเกิดว่าพยายามที่จะเล่นสายฟรีนะครับ ผมก็ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนๆแหละนะครับ ที่มันมาแนะนำวิธีการเล่นต่างๆนะครับ เขาก็บอกว่าให้เราพยายามไม่ต้องรีบเร่งเก็บเลเวลนะครับ พยายามตีมอนที่เวลใกล้เคียงกับเรานะครับ จะได้ของไปขายเยอะๆนะครับ อันนี้เป็นจริงนะครับ แต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งนะครับของเมื่อเดือนที่แล้ว มันมีกิจกรรมให้ได้แลกเอาลายมังกรสีขาวบ้านหนึ่งวันไปขาย ผมก็ได้มาหลายอันเหมือนกันนะครับ ก็ไปขายรวมๆเงินมานะครับ แล้วก็มี เอ่อที่จริงเงินที่ได้ส่วนใหญ่มันมาจากการขายยันห้าเปอร์นะ <laughs> มันได้เยอะนะครับ เวลอยู่ตรงนี้นะครับ มันได้ยันห้าเปอร์เยอะ ยันห้าเปอร์ขาย หกสิบ เอ็ม ก็ได้ หกสิบห้า เอ็ม ก็ได้ บางครั้ง ห้าสิบ เอ็ม ถ้ารีบสบายๆนะครับ ตอนนี้ผลึกยังไม่ได้ขายนะครับ คือถ้าขายผลึกด้วยเนี่ย เผลอๆก็จะปาเข้าไปเป็นเกือบ หกพัน เอ็ม นะครับ ตอนนี้ผลึกไม่ได้ขายนะครับ แล้วก็หินเหลือในคลังอีกประมาณหนึ่งนะครับ คือ สี่พัน เอ็ม เนี่ย ผมก็กะว่าจะเอามาซื้อของใส่ให้กับทั้ง แปด ตัวของผมนี่แหละนะฮะ ไม่รู้ว่าจะใส่ได้ <laughs> ครบหรือเปล่า แต่ที่จริงผมก็เล็งๆไว้ว่าจะผมจะซื้ออาวุธนะครับ เป็นอาวุธบวกสี่ให้ครบทั้ง ห้า ตัวนะครับ ก็คือพิน ธนู ดาบ นินจา นะฮะ สี่ตัวที่ไม่ใช่ฮีโร่ใช่ไหม แล้วก็ตัวฮีโร่ก็จะเป็นแม่ยูจินนะครับ ฮันกวาง แล้วก็โนโฮนะฮะ อันนี้คืออาชีพที่ต้องตีเอง อันนี้ก็ค่อนข้างเครียดอยู่ถ้าจะต้องตีเองนะครับ เพราะว่าคุมหลอมก็ไม่มีนะครับ ผมกะจะไม่ซื้อคุมหลอมนะครับ เพราะว่าคุมหลอมก็มีราคาค่อนข้างสูงอยู่ก็ ห้าหกพัน เอ็ม นะครับ ก็น่าจะมุ่งสู่สายฟรีไม่ได้นะครับ ส่วนชุดคิดว่าจะตีเอง นะครับ หรือไม่ก็อาจจะให้เพื่อนๆที่มาดูนั่นแหละ เวลา stream เอาไปตีให้นะครับ คงใส่เป็นกันห้านะฮะ หลายๆคนก็บอกว่าเอากันห้าก็พอเก็บเลเวลแบบเน้นสายฟรีกันห้านะครับ ผมไปลองดูอาวุธในตลาดนะครับ พวกอาวุธที่เป็นบวกสี่ของพวกโจมตียี่สิบเนี่ย ก็ดูจะไม่แพงเท่าไหร่นะ ประมาณเจ็ด ประมาณไม่ ถ้าบวกสี่ถูกนะ แต่ถ้าบวกหกผมเห็นประมาณ สองพัน นะ เห็นมีดนินจาบวกหก อยู่ที่ สองพัน เอ็ม นะฮะ แต่ว่าของดาบน่าจะแพงอยู่นะครับ เพราะดาบต้องตีเป็นวิ โจมวิชา สามสิบ ของดาบจะค่อนข้างแพงกว่าเพื่อนเขา อืม ประมาณนั้นนะครับ ก็ถามว่าเทคนิคยังไงเก็บเงินมาได้ขนาดนี้ก็นี่ครับเล่นหลายตัวครับ เล่นแปดตัวแล้วก็ไม่เล่นเก็บเลเวลครับ เก็บของไปขาย เก็บหินไปขายนะครับ มันก็จะมีหินพวกหินภารกิจอยู่ที่เมืองเอ่อเมืองต้นหลิวนะครับ ก็ได้เยอะอยู่ มันก็เป็นหินพวกโจมสิบห้าโจมวิยี่สิบห้าอะไรประมาณนั้นนะครับ ที่อยู่ที่เมืองต้นหลิว ก็ไปทำการตี เอ่อไปทำการเก็บแล้วก็เอามาขายนะครับ มาขายหิน แล้วก็มีพวกอาวุธที่ drop เยอะ ตอนเก็บเลเวลอยู่ที่เมืองชินมูจะ drop อาวุธคลาสสามเยอะนะครับ ที่เสือนะครับ แล้วก็นักดาบล่าเงินอะไรนะ่ะ ก็ drop ได้เยอะนะครับ ก็เลยได้นี่แหละ รวมๆมาขาย แต่ตอนนี้ก็ยังเต็มคลังอยู่นะ <laughs> แต่ถามว่าจะขายจนถึงหมื่น เอ็ม ไหมคงไม่ถึงมั้ง คงได้ประมาณ ถ้าขายหมดคลังก็คงประมาณ หกพัน เอ็ม นะฮะ ขายให้หมดเลยนะครับ หกพัน เอ็ม ประมาณนั้นนะฮะ ผมก็ใช้จ่ายอย่างประหยัดด้วยนะครับ ไม่ได้ใช้จ่ายเปลือง ไม่ได้ซื้ออะไรมาเวล ไม่ได้ โน่นนี่นั่นไม่ได้ซื้อมาเวลนะครับ ก็ค่อยๆเวลไป ตอนนี้ก็มีปั้นหมอเพิ่มอีกตัวหนึ่งด้วยนะฮะ ก็กำลังปั้นอยู่เวลกับเพื่อนที่มาเวลด้วยกันนะครับ พี่ลูฟี่ ลูซิฟี่ปะจำไม่ได้นะครับ ตอนนี้หมอเลเวลสามสิบสองเองนะฮะ ตัวดาบผมเลเวลเจ็ดสิบหกเช่นเดียวกันนะครับ ที่จริงถ้าตัวที่ผมชอบสุดเลยก็จะเป็นตัวตัวดาบนะครับ ชอบสุด แต่ผมเอาตัว <laughs> นินจาไว้เก็บตังค์นะครับ รวมๆตังค์ไว้อยู่นะฮะ ก็ลองดูนะครับ ผมว่าคนเล่นใหม่ตอนนี้เล่นได้ แต่ต้องให้เวลากับมันหน่อยนะครับ คือเสาร์อาทิตย์ผมก็สามารถเปิดไว้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแหละนะครับ จนเน็ตรีนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นวันธรรมดาไปทำงาน ผมก็ปิดคอมนะ กลับมาตอนเย็นก็ค่อยมาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เวลประมาณ สองทุ่มถึงประมาณตีห้าก็ปิดไปทำงานนะครับ กลับมาก็มาเวลอีกนะครับ เวลวนเวียนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ไม่ทำอาวุธด้วยนะครับ ไม่ทำอะไรเลยนะฮะ ไม่ทำอะไรเลยนะครับ ใช้ของเช่าแทบทุกอย่างนะครับ มีทำเองแค่เกาะบ้างนะครับ มีทำเองแค่เกาะบ้างนะครับ ก็ได้คำแนะนำหลาย ๆ อย่างจากคนที่อยู่ในตี้แหละนะครับ คนที่อยู่ในการเล่นในในเพจในอะไรนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปที่ผมทำนะครับ จะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นใหม่เช่นเดียวกันก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับ ไม่ต้องรีบเวลนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะมาเล่นใหม่เล่นชิวๆไม่ต้องเติมตังค์ไม่ต้องเสียตังค์ก็ค่อยๆเวลไปนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ